อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ จุดอ่อนคนเกิดราศีธนูคนที่เกิดอยู่ในราศีธนูจุดอ่อนของเขาก็คือความเป็นคนที่ชอบพูดจาตรงไปตรงมาหรือขวานผ่าซากชอบที่จะพูดจาแทงใจดำผู้อื่นอาจทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหน้าและเกิดความไม่พอใจทำให้เกิดเป็นการสร้างศัตรูขึ้นมาได้โดยผู้ที่เกิดอยู่ในราศีธนูไม่ได้ตั้งใจนอกจากนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในราศีธนูยังเป็นคนที่รักความอิสระเสรีหากใครที่มีคนรักที่เกิดอยู่ในราศีธนูต้องทำใจนะคะเพราะเขาจะไม่ชอบอยู่ติดบ้านขี้เบื่อชอบออกไปสังสรรค์มีความเจ้าชู้ถ้าใครรับในจุดนี้ของคนเกิดราศีธนูไม่ได้ก็ขอให้ผ่านนะคะ หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรี สุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ดังตั้งใจทุกประการ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ